สวัสดีครับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยกันเมื่อวานเนี่ยก็มี FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายแต่3คู่นะครับอีก1คู่คือบุรีรัมย์จะไปเยือนจันทบุรีก็จะเลื่อนไปแข่งคือ3พฤษภาคมเพราะว่าตอนนี้บุรีรัมย์เดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะพูดถึงความเคลื่อนไหวให้ได้ฟังกันด้วยคู่แรกครับราชบุรีที่เตะก่อนนะครับเจอกับแพร่ยูไนเต็ดทีมในไทยลีก2ที่กำลังจะลุ้นโควต้าเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกในสุดสัปดาห์นี้ก็แน่นอนแหละครับการหมุนเปลี่ยนผู้เล่นในเกมกลางสัปดาห์ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นเพราะว่าช่วงนี้เป็นโปรแกรมท้ายซีซั่นที่หนักมากนะครับมีทั้งบอลถ้วยและก็บอลลีกเข้ามาฝั่งของราชันมังกรเนี่ยผู้เล่นที่หายไปจาก squad หลักทั้งฟาอิกโบเกียเกมองเดแปรก็ได้โผล่ขึ้นมาในเกมนัดนี้ส่วนตัวหลักอย่างเอ็นจีว่าแล้วก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรยังคงเป็นหัวใจในการ control เกมขณะที่แพร่ยูไนเต็ดนะครับก็เอานักเตะมาเพียงแค่15คนเท่านั้นนั่นหมายความว่า11ตัวจริงลงไปแล้วเนี่ยมีสำรองเพียงแค่4คนที่สำคัญ line up ของทีมชุดนี้เนี่ยก็คือตัวเปลี่ยนเกมล่าสุดที่เสมอกับอยุธยาถึง10ตัวมีเพียงแค่สำเริงหานเชี่ยวเพียงคนเดียวจะว่าไปแมตช์นี้เนี่ยจะว่าแพร่ทิ้งเกมนี้ไกลๆก็ได้นะครับเพราะพวกเขาต้องการจะไปลุ้นสุดสัปดาห์ในศึกไทยลีก2วันเสาร์นี้มากกว่าและผลก็เป็นไปตามคาดนะครับเมื่อตัวเปลี่ยนน้อยขุมกำลังก็ไม่ใช่ชุดหลักราชบุรีก็ด่าหน้าถล่มเลยนะครับเพราะว่าลำพังเสียตัวจริงทั้ง2ทีมเมื่อวัดกันแบบปอนต่อปอนเนี่ยซีซั่นนี้เลข2เป็นต้นมาราชบุรีแกร่งจริงๆนะครับก็ยิงขาดลอยเลย7-1โดยมีดาวรุ่งวัย20ปีอย่างศิรวิทย์เกษรสุมนร่วมยิงประตูด้วยตามมาด้วยเกมองเดียวแปรคนเดียว2ลูกธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็เอารวมถึงพงศกรสังคโสภาและเอ็นจีว่าส่วนแพร่เนี่ยได้ประตูตีไข่แตกจากการทำเข้าประตูตัวเองของทางฝั่งศิรวิทย์ผู้เล่นของราชบุรีนี่แหละครับเจ้าบ้านช่วงนี้เล่นด้วยความมั่นใจจริงๆนะครับและผลสกอร์ที่ขาดลอยมันก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้เล่นสำรองหลายคนด้วยฟอร์มเลข2น่าเสียดายนะครับที่ผลงานในเลขแรกเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นใจไม่อย่างนั้นเนี่ยการลุ้นแชมป์อาจจะสนุกกว่านี้ขณะที่การมองโครงสร้างของทีมเพื่อต่อยอดไปในฤดูกาลหน้าสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการรักษาผู้เล่นที่เป็นแกนหลักของทีมให้อยู่ต่อแต่ด้วยนโยบายของสโมสรถ้าเกิดว่าสามารถขายได้ราคาก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันต้องทำซึ่งก็เป็นสิ่งที่ราชบุรีประสบความสำเร็จมาตลอดกับการสร้างบิ๊กดีลในตลาดซื้อขายทุกรอบก็น่าจับตาเหมือนเคยนะครับว่าในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลหน้าจะสร้างความฮือฮาในการปล่อยผู้เล่นอีกไหมส่วนทางฝั่งของแพร่การเก็บผู้เล่นหลักไว้แล้วก็จำใจต้องทิ้งถ้วยนี้ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะเลื่อนชั้นมากกว่าโดยที่ไม่ต้องการไปลุ้นในรอบเพลย์ออฟฉะนั้นเกมในวันเสาร์นี้จะเป็นคำตอบว่าสิ่งที่พวกเขาคิดในศึก FA ครับเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ส่วนเรื่องที่ต้องเล่าให้ฟังนะครับมันก็มีประเด็นในเพจของผมก็อยากจะใช้ช่องทางตรงนี้ระบายกับเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าเป็นความไม่ตั้งใจจริงๆก็คือช่วงของโจทานเข็มดีที่เจ็บช่วงต้นเกมเนี่ยคือน้องๆในทีมงานผมเนี่ยก็ มอนิเตอร์ข่าวนี้อยู่สุดท้ายเนี่ยคือเขาก็ไปเอาภาพของโจนาธานที่เจ็บเนี่ยจากเพจที่มีการถ่ายทอดลิงก์เถื่อนแล้วไอ้ด้านข้างเนี่ยมันก็มีเว็บโปรโมทไอ้เรื่องของการพนันผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ทราบนะครับน้องก็โทรบอกว่าเฮ้ยพี่ ผมพลาดแล้วน้องก็บอกว่าลบโพสต์ไปแล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับตอนนั้นแล้วก็ต้องด่าเลยครับตามสภาพไปแต่สิ่งสำคัญเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าผมต้องรับผิดชอบในฐานะเจ้าของเพจก็คงไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนที่จะแก้ตัวมันก็เป็นความผิดพลาดจริงๆนะครับก็คิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกแต่สิ่งสำคัญก็คือ หลายข้อความที่เราได้อ่านเนี่ยคือบางอันเนี่ยมันก็เข้าใจนะแต่ว่าบางคนก็เข้ามาด่าเลยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องไปต่อล้อต่อเถียงยังไงแล้วก็ไอช่องทางในการที่ต้องชี้แจงเนี่ยนะครับผมคิดว่าณตรงเนี้ยคนที่ฟังอยู่ก็คงจะเข้าใจจุดประสงค์ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมคงไม่ได้ปากว่าตาขยิบที่บอกว่าเฮ้ยสนับสนุนให้คน ดูของถูกลิขสิทธิ์แล้วตัวเองจะไม่ทำผมก็มีนะครับล็อกอินของ True ID อยู่แล้วแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็มีนะทั้งลิงก์ของต่างประเทศที่ผมสามารถดูได้แต่ผมไม่ดูนะผมจะเลือกดูช่องทางให้ถูกต้องก่อนเพราะว่าในมุมการทำงานเนี่ยยังไงดูตรงนี้มันก็ flow กว่าแต่ในมุมของทีมงานตรงนี้ก็พลาดจริงๆเลยอยากใช้ช่องทางตรงนี้นะครับได้ชี้แจงแล้วก็ขอโทษทุกๆคนด้วยและก็ย้ำอีกครั้งว่าจะพยายามไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกคือพอโดนเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยโอ้โหเหมือนปมในใจผมเลยนะหลังจากนี้เนี่ยผมจะพูดให้คนไปดูของถูกลิขสิทธิ์ไปว่าพวกคนดูลิงก์เถื่อนเนี่ยบางทีผมก็จะละอายใจเหมือนกันนะทั้งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยก็เดี๋ยวจะพยายามคุยกับทีมงานมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็อาจจะทำงานหลายอย่างด้วยในบางช่วงเวลาเองยังไงก็ขอใช้ช่องทางนี้ขอโทษทุกคนด้วยนะครับใครเข้าใจผมก็ขอขอบคุณมากส่วนใครที่ไม่เข้าใจจะเข้ามาด่าก็เป็นช่วงเวลาของท่านและระเบิดอารมณ์มันเต็มที่แต่ผมยืนยันนะครับว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่สนับสนุนเรื่องพวกนี้เลยนะครับจากนั้นไปดูคู่ของสุโขทัยเกมที่ทะเลหลวงนะครับจริงๆพวกเขาไม่ได้มีรุ้นอะไรแล้วนะครับในเกมลีกนอกจากถ้วยใบนี้และก็วางเป้าหมายว่าอยากจะเข้ารอบให้ลึกที่สุดการเจอกับเมืองทองก็สถานการณ์เดียวกันครับเมืองทองก็ต้องการไปให้ถึงนัดชิงชนะเลิศซึ่งก็เป็นเป้าหมายของพวกเขาเหมือนกันโดยเกมลีกในซีซั่นนี้ที่เจอกันเนี่ยกิเลนผยองก็เอาชนะทั้งไปทั้งกลับด้วยฝั่งเจ้าถิ่นค้างคาวไฟเนี่ยโค้ชโดนัทจัดเต็มเลยนะครับตัวหลักลงหมดเลยจอห์นบัตโจจิตปัญญาที่สุดศิโรจน์ฉัตรทองรัชนาถอรัญญไพโรจน์ส่วนจิโน่เลเตรี่เฮดโค้ชของทางเมืองทองก็จัดหนักเลยครับเอมิลโรบักปรเมศอาจวิไลเมวินรอเรนเซนแล้วก็คักคณะคำยกสุดท้ายคู่นี้เนี่ยมันเหมือนบอลแพ้ทางนะครับเพราะว่าเมืองทองเนี่ยเอาชนะไปได้ขาดลอยอีกแล้ว 5-2 ครับได้ประตูจากปรเมศที่กำลังมั่นใจเลยกลับมาสู่ฟอร์มที่ร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งยิงคนเดียว2ลูกแล้วเวลาปรเมศมั่นใจเนี่ยนะครับการยิงประตูของเขาเนี่ยคือลูกยากๆเนี่ยฟรองก์จัดระเบียบร่างกายในการยิงให้ดูเหมือนง่ายได้ตลอดเลยแล้วก็อีก3ลูกที่เหลือคือเมลวินและมีจุดโทษของเอมิลโรบักและอีกลูกเนี่ยก็คือคัคณะคำยกโซสุโขทัยนะครับได้จากจอห์นบาโจแล้วก็ฮิคารุมัสซีโดยแมตช์นี้ก็มีจุดโทษ2ครั้งนะครับต่างฝ่ายต่างได้ กันคนละประตูส่วนนัดนี้ที่คนมองว่าทำไมสกอร์มันถึงไหลแล้วขาดขนาดนี้เนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าสุโขทัยเองเล่นในบ้านก็ต้องการจะเปิดแลกเพราะมันเป็นเกมที่เขามองว่าถ้าเขาเล่นรับแล้วก็รอจังหวะในการโต้กลับเนี่ยอาจจะยืดเยื้อและอาวุธในการเปลี่ยนตัวเนี่ยมันพอๆกันคือเขามองว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นรองได้ซ้ำในแง่ของความมั่นใจกับเกมระยะยาวดังนั้นช่วงต้นจะเห็นว่าค้างคาวไฟเนี่ยเปิดการ์ดเลยพอไปท้าแรกมันก็เข้าทางของเมืองทองซึ่งถนัดในการโจมตีพื้นที่หลังลายเกมรับของคู่ต่อสู้คือพอกองหลังดันสูงเนี่ยด้านข้างมันจะมีพื้นที่ให้เมืองทองได้วางบอลไปแล้วปีกก็มีความเร็วมีความคล่องตัวเก็บบอลได้แล้วผู้เล่นตัวบนของเมืองทองเนี่ยวิ่งตัวเปล่าเก่งมากๆนะครับทั้งคณะคำยกทั้งปรเมศอาจวิไลอันนี้มันคือประโยชน์ที่เมืองทองเนี่ยจะได้ประตูจากคู่ต่อสู้ประจำคือแทงเป็นหลุดแทงเป็นหลุดแต่พวกเขาต้องขึ้นนำคู่ต่อสู้ก่อนนะครับถ้าขึ้นนำแล้วคู่ต่อสู้จำเป็นต้องเปิดแลกใครเจอเมืองทองเนี่ยผมบอกเลยเป็นทีมใหญ่ก็เหนื่อยเว้นแต่ว่าวันนั้นเนี่ยแนวรุกของกิเลนผยองนัดกันฟอร์มฝืดก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งขณะที่ช่วงเวลาสำคัญเนี่ยผมก็มองว่าสุโขทัยเองอ่ะเกือบจะกลับมาได้เหมือนกันนะครับถ้าเขาไม่โดนริบ2ประตูจากจังหวะล้ำหน้ารวมถึงหลายครั้งที่ได้โอกาสยิงแล้วเนี่ยมันไปติดเซฟของกิติพงษ์ภูแถวเชือกอดีตผู้รักษาประตูเก่าของทีมขณะที่กิติพันธ์แสนสุขก็เป็นอดีตเด็กเมืองทองอันนี้ก็เซฟไม่พักเหมือนกันคือเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันวัดที่ความคมของตัวบนมากกว่าว่าใครแน่จริงซึ่งอาวุธของสุโขทัยเนี่ยมันจะไปฝากผีฝากไข้ที่จอห์นบาโจได้ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นวันๆไปมาตรฐานไม่ค่อยดีส่วนของเมืองทองก็ถือว่าเป็นกราฟขาขึ้นเหมือนกันเวลาดีเนี่ยก็จะดีทั้งทีมผมว่าก็กลับมาได้ถูกช่วงนะครับกับผลงานช่วงท้ายซีซั่นของทางจิโน่เลตเตียรี่ซึ่งอาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายกับกิเลนผยองหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะอยู่ที่ว่าจะไปได้ไกลถึงการลุ้นแชมป์ในรายการนี้หรือเปล่าถ้าเข้าชิงและผลงานสู้แบบสมศักดิ์ศรีจะแชมป์ไม่แชมป์เนี่ยในมุมผมก็ควรจะได้รับสัญญาต่อแต่มันอยู่ที่ว่านโยบายมากกว่าว่าถ้าเกิดว่าทีมมันเดินมาได้ดีแล้วเนี่ยมันจะมีการปล่อยตัวหลักออกไปไหมหรือจะมีการเสริมเพิ่มเติมสำหรับผู้เล่นใหม่เพื่อให้ทีมมันเดินหน้าได้ดีกว่าเดิมถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นเนี่ยผมว่าจีโน่ก็อยากอยู่แล้วเมืองทองเองเนี่ยก็จะไม่ต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในทุกๆฤดูกาลฉะนั้นเส้นทางของการยุติการไม่ได้แชมป์มานานในรอบ8ปีก็ยังคงดำเนินต่อไปถ้าตามมาตรฐานเนี่ยก็ควรจะเข้าชิงอีกครั้งหนึ่งหลังจากซีซั่นก่อนเนี่ยก็เข้าชิงในรายการลีกคัพไปแล้วก่อนจะแพ้ให้กับ BG แบบสู้ได้ถ้าครั้งนี้ยังถึงรอบชิงของ FA คัพอีกก็ถือว่ามาตรฐานของเด็กชุดนี้ไม่ธรรมดามาปิดท้ายที่อีกหนึ่งคู่นะครับเกมที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมาสวัสดิ์แคทนครราชสีมา FC ที่การันตีการรอดตกชั้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มาเจอกับ BG ปทุมนะครับที่ต้องการอีกเพียงแค่คะแนนเดียวในเกมนัดหน้าเพื่อจบอันดับ 3 ในไทยลีกสวัสดิ์แคทของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเนี่ยก็จัดเต็มนะครับพวกเขาไม่ได้กังวลอะไรแล้วและต้องการจะเข้ารอบตามมาตรฐานที่พวกเขาเคยทำได้เมื่อ2ฤดูกาลก่อนตอนที่เล่นในไทยลีก1ก็เคยเข้ารอบรองชนะเลิศในรายการนี้มาแล้วโดยส่ง3ประสานแดนหน้าตัวต่างชาติทั้งเดนิสมูริโลนะครับไม่ลงในช่วงสุดสัปดาห์เพราะติดโทษแบน ก็พร้อมร่วมงานกับทางเกรกคูล่าและก็เดบิสัน ฟาร์นันเดสขณะที่ BG ของทางโค้ชบอยสุประชัยคมศิลป์นะครับวางราดิลซันตาน่าเป็นตัวจริงพร้อมด้วยอิลฮานฟันดี้แดนกลางก็มีสารัตอยู่เย็นชนาธิปสงกสินเนี่ยยังไม่ได้สมบูรณ์พอที่จะกลับมาได้ในตอนนี้แม้ว่าจะสามารถซ้อมกับฟุตบอลได้แล้วแต่ก็ยังลงเกมหนักกับเพื่อนๆแบบ 100% ไม่ได้แต่ผมคิดว่าก็น่าจะดีพอในการกลับมามีชื่อในแมตช์กับสุโขทัยช่วงสุดสัปดาห์นี้ในเกมลีกส่วนผลการแข่งขันในแมตช์นี้เนี่ยกลายเป็น BG นะครับมาได้ความเหนียวของพิสารดอกไม้แก้วช่วยเซฟในการพาทีมเข้ารอบแม้ว่าจะปิดเกมด้วยการบุกชนะโคราชไป 3-1 แต่ถ้าเกิดดูจากรายละเอียดเกมมีหลายช่วงหลายจังหวะนะครับที่สวาทแคทเนี่ยน่าจะตีเสมอ 2-2 เพราะหลังจากที่มูริโลยิงฟรีคิกเข้าไปไล่เป็น 1-2 เนี่ย BG ก็ออกอาการแกว่งให้เห็นเหมือนกันส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าพูดถึงประตูที่ BG ได้ก็ต้องชมนะครับลูกยิงของมาโค บาเลนี่โอ้จัดระเบียบร่างกายในการวอลเล่ได้สวยจริงๆส่วนรายละเอียดในการเล่นเกมรับผมก็บอกเหมือนเดิมนะครับว่าคุณภาพถ้าต้องวัดกับทีม big name ด้วยกันมาตรฐานกองหลังของทาง BG ก็ยังไม่ดีพอเมื่อเทียบกับความคาดหวังของสโมสรและก็เม็ดเงินส่วนอีกลูกก็ได้จากอิลฮานฟันดี้นะครับและประตูปิดเกมเนี่ยคือจุดโทษของรานิลซันตาน่าเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของลูกจุดโทษด้วยแต่เอารายละเอียดเกมก่อนเพราะว่า BG เองเนี่ยอาการในช่วงหลังนะครับพอฮัสซันออกไปเนี่ยสิ่งที่ต้องแก้ไขได้ด่วนเลยคือเกม transition เปลี่ยนจากรุกเป็นรับเนี่ยมันช้ากว่าแล้วก็การกลับตำแหน่งของผู้เล่นเนี่ยคุณภาพและพละกำลังของบางคนมันไม่เท่ากันก็เลยทำให้ช่วงครึ่งหลังเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับว่าพอบางคนเนี่ยเริ่มจะหมดการเติมขึ้นไปก็ไม่ค่อยดีจะขึ้นก็ขึ้นไม่สุดหรือบางคนเนี่ยเลือกจะไม่เติมแต่เกมรับก็ไม่ค่อย perform สักเท่าไหร่หรือแม้แต่เติมไปแล้วพอเสียบอลเนี่ยกว่าจะลงมาได้เนี่ยคู่ต่อสู้ก็ไปถึงไหนแล้วถ้าแมตช์เนี้ยโคราชคมหน่อยนะผมบอกเลยว่าสกอร์ไม่จบใน90นาที 3-1 แน่นอนจะมีโอกาสไปยื้อถึงช่วงต่อเวลาขณะที่พิสารเนี่ยจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยนะครับคือเขาไม่ได้เซฟเพียงแค่ในช่วงที่โดนไล่ตีไข่แตกมาตอนบีจีนำ 1-0 เนี่ยมันก็มีหลายครั้งนะที่จะโดนตีเสมอพิสารเนี่ยเซฟจัดๆที่ผมเห็นเนี่ย 5-6 ครั้งแล้วก็ตอนที่โดนจี้มาหลังจาก 1-2 ที่โคราชยิงฟรีคิกอ่ะจะมาในรูปแบบไหนเนี่ยสุดท้ายพิสารก็เอาอยู่หมดส่วนคอมเมนต์หลังเกมของแฟนบอลก็อาจจะพูดถึงลูกจุดโทษนะครับที่ BG ได้แล้วรานิวยิงเข้าไปเป็น 3-1 คือช่วงเวลานั้นน่ะเกมมันกำลังเข้าได้เข้าเข็มว่าจะตีเสมอแต่พอ BG ได้จุดโทษเนี่ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปคนก็ไปดูเรื่องของน้ำหนักในการปะทะระหว่างผู้เล่นของโคราชก็คือวัชรินทร์เนื่องพระแก้วกับทางรานิวซันตาน่าซึ่งผมก็พยายามดูหลายครั้งนะครับวนไปวนมาเนี่ยเพราะว่าลูกนี้ก็เบาไปนะครับคือถามว่าให้จุดโทษได้ไหมคำตอบคืออยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินเลยผู้ตัดสินบางคนอาจจะมองว่าราเนลถึงบอลก่อนแล้วมันมีการปะทะกันจริงๆถึงแม้ว่ามันจะเบาก็ตามแต่ก็ถือว่าวัชรินเนี่ยเข้าถึงบอลช้ากว่าแล้วมันมีการสัมผัสที่เท้าของรานิวแต่ในมุมของผมนะถ้าเกิดดูวนหลายรอบผมเชื่อว่าถ้าเกิดผู้ตัดสินมาดูเนี่ยเขาก็ต้องมีการพิจารณาเคสนี้เหมือนกันว่าถ้ามี VAR ลูกนี้มีโอกาสโดน cancel หรือว่าให้ผู้ตัดสินไปดูเพื่อยกเลิกจุดโทษแน่นอนเนื่องจากภาษากายของรานิวเนี่ยเจตนาชัดเจนเลยว่าแตะถึงบอลก่อนปุ๊บพอมีการสัมผัสที่ขาของเขาเนี่ยเขาทิ้งตัวทันทีอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงพอมันไม่มี VAR คำตัดสินทั้งหมดอำนาจมันก็อยู่ที่ผู้ตัดสินในสนามเท่านั้นแล้วเอาจริงๆในซีซั่นนี้ไอ้เคสการปะทะที่เรียกว่า soft penalty เนี่ยมันมีบ่อยครั้งมากๆเลยนะครับแต่มาตรฐานของผู้ตัดสินเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันคือถ้าเกิดมีในเคสของ VAR เนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้แล้ว VAR ก็ทักท้วงไปที่ผู้ตัดสินผู้ตัดสินไปดูแล้วก็มีทั้งให้ต่อยืนยันตามคำตัดสินเดิมแล้วก็มีการ cancel หรือว่ายกเลิกจุดโทษเหมือนกันก็ต้องย้อนกลับไปอย่างที่คุณฮั่นบอกนะครับว่ามันต้องหามาตรฐานให้ลงตัวว่าจะเอากันยังไงให้มันเกิดมาตรฐานแต่ถ้าเกิดไม่มี VAR จะผิดจะถูกผู้ตัดสินในสนามก็ต้องรับไปเต็มๆขณะที่การแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนะครับเดี๋ยวจะจับสลากกันในวันพรุ่งนี้เลยแล้วก็ใช้2สนามในการแข่งขันนะครับเป็นสนามกลางนั่นคือสนามที่ราชบุรีและก็ชลบุรีโดยทางฝั่งของราชบุรีที่เดินทางมาถึงรอบนี้ต้องไปเตะที่ชลบุรีนะครับโดยรอบรองเนี่ยจะเตะวันที่10พฤษภาคมส่วนรอบชิงจะไปเตะที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมวันที่24พฤษภาคมคราวนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬาฟุตบอลกันดีกว่านะครับมีการจัดงานแถลงข่าวก็ให้สื่อมวลชนละครับไปดูความคืบหน้าที่สมาคมเนี่ยจะได้พูดถึงหลายเรื่องนะครับที่กำลังดำเนินการอยู่เรื่องของเงินคงค้างหนี้สินเกี่ยวกับคดีฟ้องร้องก็ต้องยอมรับนะครับว่าจริงๆเนื้อหามันเยอะมากๆเลยเดี๋ยวต้องแจ้งความคืบหน้าในเรื่องของคดีความก่อนแล้วก็แผนหลังจากนี้จะเอายังไงเรื่องการแก้ปัญหาในการระดมทุนเพื่อใช้หนี้หลังจากแพ้คดีในศาลในยุคของนายกสมยศคนก่อนซึ่งจริงๆเนี่ยงานแถลงข่าวมันจะยาวนานมากกว่านี้นะครับแต่ด้วยปัญหาสุขภาพของคุณนวลพันธ์ก็เลยทำให้ต้องจบงานแถลงข่าวเหมือนตัดจบไปดื้อๆเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีภาพว่าไปเข้าโรงพยาบาลเพื่อนอนรักษาตัวแต่ว่าประเด็นที่เป็นเรื่องใหญ่ที่คิดว่าต้องพูดก่อนก็คือเรื่องของการเคลียร์หนี้สินนะครับในงานแถลงข่าวเนี่ยทางคุณแป้งเองก็ได้เชิญทนายโบ้คุณนรินทร์พงษ์จีนาภักดิ์นะครับที่เป็นทนายของสยามกีฬาและก็เคยเป็นฝ่ายกฎหมายของสมาคมในยุคของคุณวรวีมารับมอบเงินจำนวน25ล้านบาทอย่างเป็นทางการนะครับเงินตรงนี้เป็นเงินที่ทางฝั่งของคุณแป้งเองเนี่ยก็คือบริจาคเข้าสมาคมคือออกส่วนนี้ก่อนเลยแต่เมื่อเทียบกับมูลค่าหนี้เต็มๆคือ360ล้านไม่รวมดอกเบี้ยเนี่ยยังไงจะควักเองทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับต้องมีการระดมทุนหรือว่าหาเงินมาจ่ายหลังจากนี้ซึ่งต้องมีการประนอมหนี้อย่างแน่นอนแต่ในเชิงกฎหมายเนี่ยมันถือเป็นการมัดจำเป็นการวางหลักประกันแสดงให้เห็นว่าทั้งสมาคมเองและก็สยามสปอร์ตเนี่ยมีการพูดคุยกันแล้วและจะไม่โดนกรมบังคับคดีเนี่ยอายัดทรัพย์โดยช่วงต่อไปก็จะเป็นการดำเนินการเพื่อประนอมหนี้อย่างเป็นทางการ25ล้านก้อนนี้นะครับยังมีเงินอีกจำนวน5ล้านบาทที่คุณแป้งบริจาคเข้ากองทุนโดยมีผู้บริหารอีก4ท่านเป็นผู้ดูแลจะเอาไปใช้จ่ายในการเบิกนะครับให้กับสภากรรมการแต่ว่าย้ำนะครับว่ามันไม่ใช่เงินเดือนนะครับมันเป็นค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดซึ่งก็ย้ำนะครับว่าต้องไม่ใช่ค่าใช้จ่ายประจำที่มันเท่ากันทุกเดือนเพราะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันเหมือนเลี่ยงบาลีในการที่จะรับเงินเดือนแต่ปฏิเสธและบอกว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายประจำซึ่งอันนี้ใช้ไม่ได้เพราะในมุมของสภากรรมการเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าตามกฎมันคืองานจิตอาสา เข้าไปแล้วเนี่ยต้องไม่มีเงินเดือนส่วนเรื่องของแคมเปญคนไทยรักบอลไทยตอนนี้ก็มีข้อสรุปออกมาเบื้องต้นนะครับคือไอ้ครั้งที่แล้วเนี่ยจบไปเลยเพราะสุดท้ายเนี่ยสมาคมรับมาดูแลเองแล้วไม่ได้ให้ทางคุณน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์เจ้าของลอตเตอรี่พลัสเข้ามาทำแล้วก็เลยวาง4โครงการนะครับเป็นหัวข้อของ4กิจกรรมที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถไปช่วยได้ซึ่งก็จะเอาเงินบางส่วนเนี่ยมาจ่ายให้กับสยามสปอร์ตก็เช่นการจัดละครเวทีเรื่อง2499 The Musical นะครับที่มีคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณเจ้าของ Exact และก็ Scenario เนี่ยดำเนินการอยู่แล้วก็จัดที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เขามีการปิดรอบกันนะครับในวันที่29พฤษภาคมแล้วก็ถ้าบัตรขายหมดเนี่ยคาดว่าจะได้เงินประมาณ30ล้านบาทจากตรงนั้นนะครับมาเข้าสมาคมแล้วก็ตอนนี้ประกาศมาแล้วนะครับว่าขายบัตรได้ไปแล้วเนี่ยคือ16ล้านบาทใครอยากสนับสนุนสมาคมก็สามารถช่วยเหลือจุดนี้ได้นะครับในการซื้อบัตรเพื่อเข้าชมกิจกรรมที่2ก็มีการบอกว่าไอ้เรื่องของเสื้อคนไทยรักบอลไทยเนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่าจะเป็นความร่วมมือกันระหว่าง Warrix ที่สนับสนุนสมาคมด้วยสัญญาระยะยาวถึงปี 2571 นะครับซึ่งจริงๆอ่ะไอ้เรื่องของการทำเสื้อเนี่ยถ้าเป็นชุดแข่งขันต่างๆเนี่ยคือ Warrix เขารับหน้าที่ในการดูแลหมดมันเป็นสิทธิ์ที่เขาประมูลมาแต่ว่าไอ้เงื่อนไขข้างในเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าทางแพลน B ที่เขาดูแลสิทธิประโยชน์ให้กับสมาคมเนี่ยเขาไปตกลงไว้ยังไงเลยอาจจะทำให้ไม่สามารถร่วมมือกับแบรนด์อื่นได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเสียดายมากๆนะครับเพราะว่าดีไซเนอร์หลายคนเนี่ยอยากจะช่วยงานนี้จริงๆแล้วก็ขอพูดอีกครั้งนึงนะครับว่าตราช้างศึกเนี่ยมันควรจะเป็นสิทธิ์ของสมาคมที่สามารถที่จะขายให้กับใครก็ได้ไม่ใช่ผูกมัดกับเจ้าใดเจ้าหนึ่งนะครับและก็ต้องสามารถหาเงินได้หลายทางหาเงินได้กับหลายสินค้าหลายแบรนด์คือมันต้องแยกเป็น category ได้ไม่ว่าจะไปทำ collab กับแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆที่ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับชุดแข่งขันไป collab กับกระติกน้ำ collab กับมอเตอร์ไซค์ collab กับรถกระบะนู่นนี่นั่นสากกระเบือยันเรือรบคือถ้าเกิดย้อนไปดูนะครับก่อนหน้านี้เราก็เคย collab กับ BNK48 มาแล้วไอ้ตอนนั้นเนี่ยผมก็งงว่ามันไม่เห็นติดเงื่อนไขอะไรเลยนะครับแต่ทำไมตอนนี้เนี่ยถึงไม่สามารถเปิดกว้างได้ก็ได้แต่คาดหวังนะครับว่าช่วงเดือนมิถุนายนนี้เมื่อมีการเริ่มต้นกันใหม่ก็เดี๋ยวจะให้เวลาในการผลิตออกแบบซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไอ้งานแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องเสื้อเนี่ยมันยังไม่คืบหน้าหรอกเรื่องของราคาก็รอไปก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยดีลครั้งก่อนที่พี่น็อตก็ทำไว้เนี่ยมันล่มไปแล้วแต่ผมอยากบอกนะครับว่าไอ้เสื้อขาวที่ทำมาแล้วคนไม่ถูกใจเนี่ยผลิตมาแล้วก็ควรจะเอาออกมาขายนะครับในราคาต้นทุนถ้าเป็นผมซื้อนะจะบอกว่าสวยไม่สวยเนี่ยผมก็กล้าพูดเหมือนกันว่ามองเห็นเหมือนทุกคนคือมันไม่สวยแต่ผมอยากเก็บไว้เพราะมันคือ limited edition ที่หลายคนคงอยากจะซื้อเพราะมันเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสมาคมในการระดมทุนใช้หนี้ในครั้งนี้ก็เดี๋ยวโปรเจกต์เขาจะเสร็จเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้เปิดตัวกันคือก่อนเกมอุ่นเครื่องที่ไทยจะพบกับอินเดียวันที่4มิถุนายนนะครับก็เหมือนเป็นการ confirm ไปเลยว่ามีคู่แข่งเรียบร้อยก่อนที่เราจะบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานในวันที่10มิถุนายนของศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัด2ฉะนั้นเก็บเงินรอเลยนะครับเป็น Limited Edition ผลิตรอบเดียวหมดแล้วหมดเลยส่วนกิจกรรมที่3ก็คือการจัดรถโชว์ของทีมชาติไทยนะครับวางแผนจะไปทัวร์4ภาคเลยคือที่ กรุงเทพนะครับอีสานเป็นโคราชใต้คือสงขลาและก็เหนือคือเชียงใหม่ซึ่งผมเข้าใจนะครับว่าการเลือก4จังหวัดนี้เนี่ยเพราะว่ามีเรื่องของเงื่อนไขที่สนามแข่งขันจะต้องผ่านมาตรฐานในการจัดเอเชียนคัพรอบคัดเลือกซึ่งผมว่าอาจจะได้เห็นทีมชาติไทยเดินทางไปแข่งขันตามจังหวัดหัวเมืองนี้เพื่อโปรโมทแคมเปญคนไทยรักบอลไทยและก็ในช่วงก่อนการแข่งขันเนี่ยอาจจะมีการเชิญอดีตตำนานนักเตะทีมชาติไทยประจำภาคนั้นๆลงแข่งขันหรือว่าเตะอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมการกุศลกันและก็กิจกรรมสุดท้ายอันนี้โดยตรงเลยครับระดมทุนรับเงินบริจาคใครไม่ชอบนะครับจะไปดูละครเวทีใครไม่ชอบจะซื้อเสื้อไม่สวยไม่ถูกใจก็เข้าช่องทางนี้โดยตรงเลยนะครับเขาจะมีการประสานงานกับทางกรมการปกครองซึ่งน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าตามกฎเนี่ยสมาคมต้องเป็นบริษัทที่ไม่แสวงหาผลกำไรก็ต้องมีการทำให้ถูกต้องตามระเบียบขณะเดียวกันครับประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจคือเรื่องของผู้ตัดสินก็คุณแป้งพูดชัดเจนนะครับว่าการแก้ปัญหาระยะสั้นตอนนี้มันก็คงจะดีที่สุดคือการเอาผู้ตัดสินจากต่างประเทศเข้ามาเพราะว่าสโมสรและก็แฟนบอลเนี่ยไม่เชื่อใจผู้ตัดสินภายในประเทศซึ่งมันก็คือเรื่องเดิมๆสมัยเก่าที่เราเคยพูดกันมาแล้วในยุคของคุณวรวีก็เคยเอาผู้ตัดสินจากต่างประเทศมาแต่ครั้งนี้ยืนยันนะครับจะ import ผู้ตัดสินและก็2ผู้ช่วยจากญี่ปุ่นและเกาหลีเข้ามาทำหน้าที่ในเกมตัดสินแชมป์ที่บุรีรัมย์จะพบกับหนองบัวและก็แบงคอกไปเยือนประจวบขณะที่บอลถ้วยนะครับก็จะเอาผู้ตัดสินญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกงและก็ UAE มาทำหน้าที่และก็จะมี VAR ทุกนัดด้วยคราวนี้มุมมองผมเนี่ยคือจะบอกว่าไม่เห็นด้วยทั้งหมดเนี่ยก็คงไม่ใช่นะครับคือเขาพยายามแก้ปัญหาแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ได้ให้กำลังใจกันอีกแต่สิ่งสำคัญคือเรื่องนี้มันเคยทำกันมาแล้วและมันก็ไม่ได้ยั่งยืนและไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุฉะนั้นระยะยาวต้องแก้ครับเรื่องการคอร์รัปชันในวงการผู้ตัดสินซึ่งผมเองเนี่ยมีการส่งข้อมูลไปให้เรียบร้อยนะครับวางแผนกันได้เลยจะไล่เช็คบิลไอ้พวกชั่วพวกนี้ยังไงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เคยเอาผู้ตัดสินนะครับไปเป่าในลีกของยุโรปนะครับแล้วก็เอายุโรปเนี่ยมาเป่าในเจลีกทั้งโปแลนด์อังกฤษและก็เยอรมันในโครงการแลกเปลี่ยนทำ MOU นะครับอันเนี้ยถ้าเกิดจะทำเนี่ยก็แนะนำให้มันเป็นกิจจลักษณะเพราะสุดท้ายเนี่ยคุณอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณเอาผู้ตัดสินต่างชาติมาเนี่ยคุณจะพัฒนาแต่ผู้ตัดสินต่างชาติให้ประเทศอื่นเขาแต่ประเทศตัวเองเนี่ยก็ไม่พัฒนาเหมือนกับลีกไทยตอนนี้ที่เพิ่มโควต้าต่างชาติคือทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีความสมดุลคือมันต้อง balance ให้ดีคือสมมุติถ้าเกิดว่าคุณจะเอาเป่าจากญี่ปุ่นมาเนี่ยก็ควรจะส่งผู้ตัดสินหัวกะทิของบ้านเราเนี่ยไปเป่าในต่างแดนเขาด้วยคือแลกตัวกันถ้าแบบนี้น่าจะโอเคยังไงผมฝากพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะคุณจะบอกว่าผู้ตัดสินเนี่ยมันไม่ดีทั้งหมดก็คงไม่ใช่ผู้ตัดสินน้ำดีมันก็มีและเขาควรได้รับการพัฒนาแล้วก็ผลักดันจะได้เพิ่มไฟในการพัฒนาตัวเองให้กลุ่มคนเหล่านี้ต่อไปส่วนไอ้พวกที่ไม่คิดจะพัฒนาแล้วดันไปทำชั่วอีกเนี่ยเดี๋ยวเรื่องมันก็แดงออกมาเองซึ่งตอนนี้ข้อมูลไหลเข้าผมเพียบเลยนะครับเดี๋ยวจะทยอยเปิดให้แล้วใครที่คิดว่ามีหลักฐานเด็ดๆที่มันชัดเจนแล้วก็มัดตัวจริงๆส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะประสานและก็ส่งต่อไปที่สมาคมซึ่งไม่ใช่ฝ่ายผู้ตัดสินแล้วนะครับผมจะส่งเข้าตรงถึงฝั่งของนายกเลยเพราะตอนนี้กลุ่มผู้ตัดสินก็หลายก๊กหลายเหล่าไม่รู้ว่าไว้ใจใครได้บ้างขณะที่ไทยลีก3นะครับก็ชัดเจนว่าตอนแรกเนี่ยจะมีการสลับโซน เอาผู้ตัดสินจากโซนภาคกลางไปเป่าโซนใต้เอาโซนใต้เป่าโซนอื่นอะไรเงี้ยเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการคอร์รัปชันของผู้ตัดสินหรือว่าการถูกตั้งข้อกล่าวหาต่างๆนะครับว่ารับสินบนนู่นนี่นั่นนะแต่พอรายการเคลียร์ริมเส้นออกไปเนี่ยปรากฏว่าสมาคมเองผมเชื่อว่าเขาก็ดูและเขาก็ action นะครับเขาก็เปลี่ยนแผนเลยว่าเดี๋ยวเอาผู้ตัดสินจากไทยลีก1เนี่ยไปเป่าเลยให้กับทีมในไทยลีก3ที่เล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกโดยจะผสมนะครับกับเป่าไทยลีก2ก่อนเพราะว่าในช่วงเวลานี้ไทยลีก1มันก็ยังไม่จบโปรแกรมแต่ถ้าเกิดปิดซีซั่นเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเปาไทยลีก1จะลงไปทำหน้าที่ซะส่วนใหญ่เลยส่วนเรื่องของการล็อกผลผู้ตัดสินเนี่ยก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่จะพยายามสืบสวนสอบสวนหาคนผิดมาลงโทษให้ได้ขณะที่เรื่องของการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันในฤดูกาลหน้าเนี่ยเดี๋ยวเขาก็บอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยไม่ต้องตั้งคณะกรรมการในการพิจารณาเรื่องของการเลื่อนหรอกโปรแกรมพวกนี้มันต้องจัดให้ดีตั้งแต่แรกวางแผนกันให้ดีแล้วก็ตั้งเกณฑ์ขึ้นมาเลยว่าถ้าเกิดเลื่อนจากวันนี้ไปเป็นวันนั้นให้เลื่อนช้ากว่าหรือว่าเร็วกว่าได้ไม่เกิน 1-3 วันอะไรแบบนี้ไม่ใช่ปล่อยให้สโมสรเนี่ยตกลงกันเองแล้วไทยลีกก็เป็นเพียงแค่คนรับเรื่องและก็ต้องไปคอยหาเวลาในการแก้ไขให้ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าก็ผ่านกันมาเยอะแยะแล้วตั้งแต่เป็นอดีตประธานสโมสรจนตอนนี้มาเป็นนายกผมเชื่อว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยากแต่ทำไมต้องไปยอมให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยมาบอกว่าต้องแก้ไขแบบนั้นแบบนี้ซึ่งอันเนี้ยผมก็ไม่เคยเห็นด้วยเลยแล้วจะมาบอกว่าไม่อยากทำงานด้วยการโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์แต่สุดท้ายบางเหตุการณ์คุณก็เลือกที่จะให้มันเป็นแบบนั้นเองปิดท้ายที่เรื่องของซีเกมนะครับฟุตบอลกีฬาสำคัญที่เราลุ้นกันนะครับว่าเราจะกลับมาคว้าเหรียญทองได้หรือเปล่าก็แน่นอน11ชาติในอาเซียนนะครับก็ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันครบหมดรูปแบบเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยก็จะแบ่งกลุ่มนึงเนี่ย5ทีมหรือว่า6ทีมต้องเตะแบบวันเว้นวันแต่ล่าสุดมติของมนตรีซีเกมนะครับมอบหมายให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลของไทยเราเนี่ยจัดทำ handbook และก็เสนอรูปแบบการแข่งขันแบบใหม่เพื่อไม่ให้เกิดความล้าและต้องเตะต่อเนื่องมากจนเกินไปก็มีการทำออกมาเป็นโมเดลนี้นะครับแบ่งเป็น3กลุ่มโดย1กลุ่มเนี่ยคือกลุ่มของไทยมี3ทีมอีก2กลุ่มที่เหลือมี4ทีมแล้วก็แข่งแบบพบกันหมดซึ่งจะทำให้แต่ละชาติเนี่ยไม่ต้องเตะแบบวันเว้นวันคือจะมีเวลาพักมากขึ้นและก็ระยะเวลาการแข่งขันเนี่ยก็จะมีระยะเวลาที่แตกต่างจากเดิมไม่มากเท่าไหร่ไม่ทำให้ร่างกายนักกีฬามันโหลดมากจนเกินไปแล้วก็จำนวนนักกีฬาในซีเกมด้วยนะครับคือรายการอื่นๆเนี่ยมันจะจำกัดคือ23คนแต่พอซีเกมเนี่ยนักกีฬาจะเหลือเพียงแค่20คนถ้าโปรแกรมมันเตะต่อเนื่องมันก็ยิ่งทำร้ายร่างกายของนักบอลมากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นผมโอเคกับรูปแบบนี้นะแม้ว่าในมุมหนึ่งไม่รู้ชาติอื่นเขาจะคิดหรือเปล่าว่าเฮ้ยไทยเองเนี่ยจะใช้รูปแบบนี้ในการชิงความได้เปรียบในการคว้าเหรียญทองไหมเพราะว่ากลุ่มเจ้าภาพเนี่ยมีแค่3ทีมคือตรงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะคิดได้นะครับแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยสุดท้ายมันวัดกันที่การเตรียมทีมถ้าเกิดเตรียมทีมไม่ดีต่อให้เป็นเจ้าภาพก็ตกรอบได้เพราะเราเองก็เคยเจอเหตุการณ์พวกนี้มาแล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเกิดตอนที่เราเนี่ยไปแข่งขันในฐานะทีมเยือนมากกว่าส่วนเรื่องของ VAR ก็มีการประเมินค่าใช้จ่ายกันอยู่นะครับผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะแต่ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยซีเกมครั้งนี้ใช้ VAR ไม่ยากเลยเพราะว่าสมาคมเองเนี่ยก็พร้อมอยู่แล้วกับระบบนี้แล้วบอลลีกช่วงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เตะด้วยเพราะว่าเบรกให้กับช่วงโปรแกรมซีเกมก็สามารถใช้ VAR ได้อย่างเต็มที่เลยทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตาม Facebook YouTube TikTok ชื่อเดียวกันเจวรปัฐกด follow ได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ